วันนี้ก็มาพบทักทายกับ เพื่อนๆนะครับ น้องๆลูกๆหลานที่เข้ามาชมในรายการของ
ใส่มะกรูดใส่อันนี้
ป๋าดาก Official นะครับ วันนี้เราก็ จะมีกิจกรรมภายในบ้านคือคือ การ ต่อเติม ห้องครัว หลังบ้านซึ่งก็ได้ทำการทำความสะอาดไปแล้วเดี๋ยววันนี้ช่างแล้วก็ลูกชายจะเข้ามา เราก็เลยต้องทำอาหารไว้รอสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น เมนู ลาบไก่แล้วก็ต้มไก่ครับ สำหรับวันนี้ ขั้นตอนต่อไปก็รอให้จัดเตรียม อุปกรณ์จัดเตรียมไก่จัดเตรียมอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อไปครับ
ผักสี
ครับหลังจากที่เราได้ตะเตรียมอุปกรณ์ตะเตรียมเครื่อง อันนี้ไก่ที่เราสับแล้วก็ คั้นน้ำมะนาวแล้วก็เอาไปต้มให้สุก ส่วน นี่ที่อยู่บนเขียงนี่ก็จะเป็นเครื่องใน นะครับก็จะเป็นพวกเครื่องใน แล้วเราก็จะหั่น หั่นหนังก่อน นะครับหั่นหนังก่อนเพื่อที่จะ ใส่ลาบ จะดีนะครับถ้าทำแบบนี้ในวงเล่านี่ไม่เข้าท่านะเพราะว่า พวกเครื่องในเนี่ยจะไม่เหลือเลย จะไม่ได้ใส่ลาบเลย เดี๋ยวหยิบนุบนับนุบนับนุบนับ ก็จะได้ไม่ได้ใส่ลาบเลยนะครับ เราก็ เป็นนั้นว่า เราได้ครบนะครับ โอเค เอ่อ นี่ สำหรับเนื้อก็ เราก็จะเอา ครกมาโขลกสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันจับตัวเป็นก้อนแข็งเราต้องเอาครกมาโขลกออกมาโขลกก่อนครับสักครู่ครับ โขลกเนื้อให้ละเอียดให้แหลกให้ให้ให้ออกหลุดออกจากกันก่อนครับไม่ถึงกับละเอียด ก็แค่ว่า ให้ มันแหลกนะครับแค่ว่าให้มันแหลกก็พอ หลังจากนั้นเราก็ อือไหม
อือหือ
สุดยอด ไม่อยากจะพูดเลย
อือหือหล่อจุง
เราก็จะตักใส่ กระมังครับ
เป็นไงบ้าง
ครับ
ส่วนมากก็จะตาม
รู้ว่ามันแห้งไปแล้วก็จะไปเติมน้ำหน่อยนึงครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะแห้งไปหน่อยนึงเนาะเติมน้ำก่อน ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบมะกรูดหั่นฝอยครับ ใส่ไปสักหน่อยไม่ต้องเยอะ พอให้ได้กลิ่น
อ้วนยังหดอยู่หน้าบ้านนะอ้วน อ้วนยังหดอยู่หน้าบ้านนะ เข้าบ้านเร็ว ไอ้หดมันอยู่หน้าบ้าน
สักครู่นะครับ ครับมาถึงตอนนี้เราก็ ลงเครื่องปรุงเลยครับ ข้าวคั่วเอ้ยพริกป่น พริกป่นใส่ไปแต่ พริกนี้ค่อนข้างเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะหรอกครับใส่ไปสัก
มันจะชอบเหรอ
เพราะว่าพริกชุดนี้ค่อนข้างเผ็ดหน่อยนึง แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ววันนี้ก็เป็นข้าวคั่วใหม่นะครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งทำวันนี้เอง ข้าวคั่วใหม่ๆ ใส่ไปสักสองช้อนชา เออ ขาดอุปกรณ์สำคัญอย่างหนึ่ง
อ่า ไม่ชัวร์
ผงนัว ขาดไม่ได้ครับ ใส่ไป หลับตาหน่อยก็แล้วกันนะ แต่ไม่ใส่เยอะหรอกของป๋าดากไม่ใส่เยอะหรอกก็ตามพอสมควร แล้วก็น้ำปลาครับ ใส่ไปสักหน่อย หลังจากนั้นก็เอา คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เราก็จะได้ลาบไก่ที่น่ารับประทาน ผักลงไปเลยครับ นี่ หอมผักชีลงไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ลาบไก่บ้านของเราสำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชม ช่องป๋าดาก Official ในทุกรอบทุกครั้งที่ลงคลิปไป ที่มีคนติดตามชมกดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอสวัสดีครับ